สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับน้องบิวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ไปหาอันนั้นแหละ ไปหาขุดจิหล่อเนาะ ไปหาขุดจิหล่อ เพิ่นก็ไปแต่เช้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย กับน้องสันติเพิ่นก็ออกไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังแหละเนาะ
แม่น
ข้าวน้ำก็ถือไปกินอยู่พุ้นแหละพี่น้อง ก็ที่เหลือก็อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ย เมนูเฮาก็มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่ อันนี้คือตัวต่อเนาะ นี่พี่น้อง
ตัวขาวๆ เลยป่าลุง
นี่ อันนี้คือตัวต่อเนาะ นี่ ตัวต่อที่เฮาได้มาพี่น้องเอ้ย จะเป็น นี่ เป็นหอม เป็นเครื่องปรุง เครื่องผสมอะไรพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูขั่วต่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ จัดก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องเกลือก่อน
อันนี้ก็ใส่เกลือป่าลุง
ใส่เกลือลงไปก่อนนิดหนึ่งพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันบ่มักเค็มเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเขาใส่หลายนี่ โอ้ อันตรายพี่น้องเอ้ย ผงชูรสลงไปนิดหนึ่ง หมากเผ็ด เดี๋ยวเด็ดขอดเมียนพี่น้อง เผ็ดสดเนาะ
แม่น
อ๋อ มันจะหน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตำ โอ้ย อย่าเผ็ดเกิน เอาออกละสองหน่วย มันมีแต่หน่วยใหญ่
นี่ก็ตำป่าลุง
นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะ เอาแหลกพอประมาณนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาแหลกหลายเนาะ
แม่น ตำแล้วแหละป่าลุงบัดนี้
มา
นี่ป่าลุง ตอนนี้ก็ซอยหัวหอม
หั่นหอมมันก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หั่นก็สิเป็นตอนสียาวพี่น้องเอ้ย หั่นตอนสั้นหลายมันก็สิบ่นั่นเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดขั่วพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดใส่อันนั้นอันนี้ ต้องเฮ็ดตอนสียาวเนี่ย โอ้ เป็นจั่งใดเนาะเมนูมื้อนี้ แซ่บอยู่บ่เนาะ ข้างหม้อก่อนพี่น้อง มาสิเลย ข้างหม้อก่อนเนาะ
แม่น
นี่เลย สิเป็นพริกเนาะ นี่ เอาลูกต่อลงไป เติมน้ำลงไปนิดหนึ่ง
บัดนี้ก็คั่วลูกต่อปะลุง
คั่วซะก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
ให้มันฮ้อนก่อน
บัดนี้ก็
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูของแซ่บของดีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิหากินได้บ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตกกิโลหนึ่ง 500 บาทพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย กิโลเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เฮาได้มา
ทุบไข่ลงไปแบบนี้ปะลุง
ปึ๊บ นี่ ใส่ไข่ลงไป ปึ๊บ นี่ แบบนี้เลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่
เอาลนแบบนี้ปะลุง
โอ้ น้ำยังหน่อยโพด เติมน้ำลงไปอีกพี่น้อง นี่
บัดนี้ก็เอาหมากพริกลงไปปะลุง
โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นตากินแล้วพี่น้อง ใส่หมากเผ็ดลงไป ปึ๊บ นี่เลย โอ้ย หอม
บัดนี้ก็เอาผักหอมลงปะลุง
บัดนี้ก็ใส่หอมบั่วลงไป ปกติเพิ่นสิใส่ผักอีตู่เนาะ แม่น ผักอีตู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เฮาบ่มีผักนางตู่ เฮาก็ใส่เป็นผักอันนี้เลย
หอมลงไป
จะเป็นหอมบั่วก็ได้พี่น้อง หอมแบบใดก็ได้เนาะ
แม่น
ขอแต่ว่าเป็นหอมพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดเลย นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังฟดบุกอยู่เนาะ
นี่
นี่พี่น้อง กำลังฟดปุบๆๆอยู่เลย มันสุกแล้วเราจึงสิได้ปรุงเนาะ
นี่ปะลุง ซิมเบิ่งเด้อปะลุง
ซิมก่อนพี่น้องเอ้ย ซิมรสชาติก่อน แซ่บพี่น้อง สิเลย แซ่บนะ โอเค
นี่ บัดนี้ก็ตักใส่ถ้วยปะลุง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมกรุ่มๆเลย หอมยั่วใจจริงๆ นี่พี่น้อง เมนูขั้วตัวต่อแซ่บๆเนาะ อันนี้คือนางต่อเด้อพี่น้อง เป็นด้วงเป็นนางต่อเนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน แบบซี้เลยพี่น้อง หอมๆ มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเนาะ
มากินข้าวนำกันเด้อปะลุง
โอ้ เมนูอาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
แซ่บ
อาหารดี ของดีของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ถ้าแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
สบายดีปะลุง
มามาพี่น้องมา ขั้วตัวต่อแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บคักปะลุง
สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อหน้าสิพาน้องแพตตี้ไปหาอีก แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย กินก็แซ่บพี่น้อง มันตอดมันต่อยก็เจ็บ <laughs> สุดยอดเลย เสียดายแต่เฒ่าแม่กับน้องสันติบ่อยู่ กินข้าวกันสองคนพี่น้องเอ้ย ยอด ต้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย <laughs> ทีแรกเฮาคิดว่าย่านมันเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เผ็ดเนาะ พอดีเนาะ
แม่น
แซ่บสุดยอดเลย อย่าบอกว่าจังซี่เลย ปีนี้เฮาก็ได้กินครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้กินครั้งแรกเนาะ ตัวต่อ ว่าไปเห็นเมียนบ่อนไหนก็มีแต่เขาเจ้าเอาเบิด
เห็นกะบ่ลุง มันยังฮังน้อย
เอาเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายในคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี พี่น้อง ป้าลุง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ